ติดตามความเคลื่อนไหวระหว่างรัสเซียกับยูเครนกันต่อเลยนะคะหลังจากที่ยูเครนเริ่มยิงขีปนาวุธพิสัยไกลจากทางฝั่งตะวันตกนะคะทั้งสหรัฐแล้วก็สหราชอาณาจักรเข้าใส่ดินแดนของรัสเซียเป็นครั้งแรก2วันติดต่อกันแล้วนะคะมีภาพบรรยากาศที่กรุงเคียฟค่ะที่พบว่ามีการเปิดไซเรนเตือนภัยทางอากาศอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันนะคะมีความเคลื่อนไหวของสถานทูตหลายประเทศเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอิตาลีกรีซหรือว่าสเปนนะคะที่มีการปิดสถานทูตค่ะเพราะว่าเกรงว่าจะถูกตอบโต้จากทางรัสเซียนั่นเองค่ะ โดยแมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐแถลง
Saw the security alert that went out early this morning,
เมื่อวานนี้นะคะบอกว่า สหรัฐได้ปิดสถานทูตในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครน1วันหลังจากที่ยูเครนเริ่มยิงขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐโจมตีในดินแดนของรัสเซียครั้งแรกเมื่อวันอังคาร
overnight time.
สหรัฐยังเตือนพลเมืองของสหรัฐเองที่อยู่ในเคียฟนะคะให้เตรียมพร้อมเข้าไปหลบในสถานที่หลบภัย
The embassy put that alert out
โดยทันที โดยเบลเลอร์คาดการณ์ว่าสหรัฐ
based on
จะปิดเพียง 1 วันนะคะสำหรับสถานทูตและสามารถกลับ
possible threat of
มาเปิดการปฏิบัติงานได้
significant attack on Kyiv,
ตามปกติตั้งแต่วัน
something that we take very seriously and led to the temporary change in
นี้ 21 พฤศจิกายนค่ะ
ไม่ใช่ แค่สหรัฐนะครับ
posture at the embassy.
ตอนนี้เนี่ยสถาน ทูตหลายประเทศใน
We expect the embassy
ยุโรปไม่ว่าจะเป็นอิตาลี
to return to normal operations tomorrow.
กรีซสเปน
I can't get into obviously the specifics of the threat, but it's something
นะครับคือประกาศปิด สถานทูตประจำกรุงเคียฟแล้ว แต่สถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรเนี่ยไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆตอนนี้ ล่าสุดนะครับสถานทูตฝรั่งเศสเตือนเลย บอกว่าให้ใช้ความระมัดระวัง แต่ไม่ได้ปิดสถานทูตฝรั่งเศสในยูเครนแต่อย่างใด ทั้งนี้ขีปนาวุธพิสัยไกลที่ยูเครนใช้ยิงใส่รัสเซีย 2 วันติดต่อกัน ก็คือเมื่อวันอังคารกับวันพุธที่ผ่านมานี้ เป็นขีปนาวุธของสหรัฐกับสหราชอาณาจักร ไม่รวมถึงฝรั่งเศสที่ได้มอบขีปนาวุธ Storm Shadow ไว้ให้แก่ยูเครนครับ ก่อนหน้านี้ทั้งสหรัฐ สหราชอาณาจักร และฝรั่งเศส ได้ห้ามไม่ให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของตะวันตกในการโจมตีเป้าหมายในดินแดนรัสเซีย แต่ล่าสุดนี้สหรัฐได้เปลี่ยนจุดยืนครั้งใหญ่นะครับ ก็คือไฟเขียวเลยใช้ได้เลย บอกยูเครนว่าใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐเนี่ยยิงเป้าหมายในรัสเซียได้เลยครับผม
ซึ่งสภาพในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเมื่อวานนี้นะคะก็มีเสียงไซเรนดังทั่วเมืองในช่วงบ่ายตามเวลาท้องถิ่นค่ะยูเครนได้ออกประกาศเตือนโจมตีทางอากาศทั้งในกรุงเคียฟและอีกหลายแคว้นเมื่อวานนี้นะคะส่วนทางทำเนียบประธานาธิบดียูเครนก็เตือนประชาชนอย่าละเลยคำเตือนโจมตีทางอากาศโดยกองทัพอากาศของยูเครนระบุว่าการโจมตีทางอากาศดังกล่าวคาดว่าเป็นภัยคุกคามจากขีปนาวุธค่ะ การประกาศเตือนภัยของยูเครนเมื่อวานนี้นะคะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่กระทรวงต่างประเทศสหรัฐปิดสถานทูตสหรัฐในกรุงเคียฟ ระบุเหตุผลบอกว่าได้รับข้อมูลที่ชัดเจนว่าเคียฟอาจจะถูกโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ ทันทีที่ยูเครนยิงขีปนาวุธพิสัยไกลใส่รัสเซียเป็นครั้งแรกเมื่อวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียค่ะก็มีการลงนามลดเกณฑ์หลักการใช้อาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียทันทีกำหนดเงื่อนไขใหม่หากประเทศที่ไม่มีนิวเคลียร์โจมตีรัสเซียแต่ว่ามีประเทศมหาอำนาจหนุนหลังรัสเซียจะถือว่าเป็นการโจมตีร่วมกันค่ะ ทางนี้รัสเซียขู่ทันทีนะคะว่าจะมีการตอบโต้กลับหลังจากที่ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลที่ได้รับมาจากทางตะวันตกยิงใส่ดินแดนรัสเซียเป็นครั้งแรกโดยระบุว่าการที่ยูเครนใช้อาวุธตะวันตกโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียที่อยู่ห่างจากชายแดนถือเป็นการเพิ่มความขัดแย้งครั้งใหญ่ด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ